อย่าหยุดเติบโตเพียงเพราะเสียงของคนอื่นบอกว่าคุณทำไม่ได้ ชีวิตของคุณคือของคุณเอง ก้าวต่อไปทีละก้าว แม้จะช้า แต่สุดท้ายคุณก็จะถึงจุดหมายที่ใจฝันไว้ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นทุกครั้ง อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกการล้มคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ และเริ่มใหม่อีกครั้งอย่างฉลาดกว่าเดิม เวลาไม่เคยย้อนกลับได้ ทุกวินาทีที่ผ่านไปมีค่ามากกว่าที่เราคิด อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า ใช้มันสร้างสิ่งที่ทำให้คุณภูมิใจในอนาคต บางครั้งชีวิตพาเราเข้าสู่ความมืด เพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะมองหาแสงสว่างด้วยตัวเอง จงเชื่อว่าความมืดไม่ถาวร แต่ความเข้มแข็งจากการผ่านมันไป จะอยู่กับเราตลอดไป ชีวิตไม่ต่างอะไรกับทะเลที่มีทั้งคลื่นสงบและคลื่นแรง เราไม่สามารถควบคุมคลื่นได้ แต่เราสามารถฝึกให้ตัวเองเป็นเรือที่แข็งแรงพอจะผ่านพายุไปได้ทุกครั้ง อย่าใช้ชีวิตเพื่อเปรียบเทียบกับใคร เพราะแต่ละคนต่างมีเวลา เส้นทาง และบทเรียนของตัวเอง จงภูมิใจกับการเดินทางของคุณ แม้มันจะไม่เหมือนใครก็ตาม เครื่องมือและอุปสรรคไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อหยุดเรา แต่มันคือเครื่องมือที่ทำให้เราแข็งแรงและมีประสบการณ์ จงขอบคุณทุกความยากลำบาก เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ วันที่ยากลำบากคือห้องเรียน วันที่สดใสคือรางวัล ไม่ปฏิเสธความเจ็บปวด เพราะมันคือครูที่ดีที่สุด ที่จะสอนให้เรารู้จักคุณค่าของความสุขในวันที่มาถึง การเดินทีละก้าวอาจดูเล็กน้อย แต่ถ้าเราไม่หยุดเดิน วันหนึ่งเราจะไปไกลเกินกว่าที่เคยคิด จงเชื่อในพลังของความพยายามเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน เมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม อย่าปล่อยให้ความคิดลบกักขังคุณ จงเลือกมองมุมใหม่ เริ่มใหม่ และสร้างชีวิตที่คุณอยากเป็นด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง